สวัสดีนะครับสำหรับค่าย DEM Pedal นะครับ วันนี้มารีวิวตัวเอฟเฟกตัว Boss Compressor นะครับ ตัว Sustainer ตัว CS-3 นะครับ ก็ได้มาแล้วไม่ชอบครับ <laughs> คือจริงๆใช้ไม่เป็นแหละ แล้วก็ไม่ค่อยติด Sound Compressor เท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีครับไว้สำหรับ boost โซโล่ได้ <coughs> ก็หลักๆก็จะมีปุ่มปรับ Level Tone Attack แล้วก็ Sustain นะครับ ก็เสียง clean ประมาณนี้ครับ ผมจะปรับ sustain ก่อนนะครับ ถ้าเปิด sustain เยอะขึ้นมันก็จะแบบเหมือนกับเด้งเด้งเสียงมากขึ้นครับ Attack นะครับ เวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้เลยนะครับเนี่ยผมพูดจริงเพราะผมก็ไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกัน โทนครับ ความดังครับ เวลาที่ผมใช้จริงๆอะผมปิด sustain ตรงนี้ออกแล้วผมใช้เป็น boost นะครับ ผมใช้แบบนี้เลย เนี่ยผมใช้เปิดใช้แบบนี้ครับ <laughs> เวลาซึ่งปรับอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเราควรปรับประมาณไหนนะครับ ผมก็จะปรับอยู่ประมาณนี้ครับ Attack อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงก็ได้ เพราะผมไม่รู้วิธีใช้นะครับ เอาตรงๆ ก็คร่าวๆครับตัวนี้ผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะ แล้วก็ปกติไม่ชอบใช้คอมเพรสเซอร์อยู่แล้วด้วย ก็ ยังไงก็ผมจะใช้เป็น boost ครับปักหลักผมก็ปรับประมาณนี้แหละ ผมปรับประมาณนี้เลย เพราะว่าผมใช้เอามาเป็น boost โซโล่เฉยๆครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ต้องใช้ EQ boost ไงของ Boss เราใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ boost ด้านหน้าวางหน้าแล้วกด boost มันก็ดังขึ้นครับ ก็ยังไง ลองหาใช้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ DEM Pedal ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ